ดวงชะตาชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคมเป็นจังหวะดวงชะตาที่เจอสารพัดสารพันไม่คิดว่าจะเจอก็ได้เจอ ส่วนมากจะทำให้คุณนั้น เครียดกดดันมีปัญหาแต่เดี๋ยวจะมีทางออกของดวงชะตาจะมีทางออกที่เปลี่ยนแปลงดวงจากร้ายกลายดีฟันธง
ราศีสิงห์ช่วงนี้เครียดครับท่านอาจารย์
เพราะอะไร
เพราะว่าด้วยอิทธิพลของดาวพระเสาร์นะครับ โคจรเล็งจุดเกิดนะครับ แล้วมีตำแหน่งเป็นพินทุบาทครับท่านอาจารย์
คือตัวอาจารย์เองเนี่ยก็เกิดราศีสิงห์ถ้าอาจารย์นั่งนิ่งๆอยู่กับที่ อยู่บ้านอย่างนี้ไม่ไปไหน คงเครียดและเครียดตายถ้าตายหาไป เพราะทั้งปวดกล้ามเนื้อนู่นนี่นั่นสารพัน เหมือนคนทำของใส่ อยู่ๆก็ปวดนู่นปวดนี่อยู่ล่ำไปนะทำยังไงทำยังไงก็ไม่คลายเลยนะแถมมีเรื่องสารพัดสารพันพอดีมีวางแผน ไปจรจาริกสร้างบุญสี่ภาคเปลี่ยนย้ายที่นอนตามโบราณว่ามีเคราะห์มีภัยข้ามน้ำข้ามทะเลเดินทางเปลี่ยนที่นอน มันจะผัดผ่อนแก้ไขในทุกสถานนี่แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีโอกาสได้เดินทางได้เปลี่ยนแปลงคุณก็ย้ายที่อยู่จากนอกห้องนอนห้องนี้ไปนอนห้องนี้จากบนเตียงไปนอนใต้เตียงถ้าใต้เตียงมีพื้นที่ว่างนะเออจากที่จะไปนอนข้างล่างไปนอนทางซ้ายไปนอนทางขวาเออแต่มันต้องเปลี่ยนแปลงเราอย่าไปจนจำยอมกับสภาวะถูกบีบกลั้นเพราะเรายังไม่อยู่บนเวทีนักมวย
เออ
นะเวทีมวยมันไปไหนไม่ได้ถูกต้องไหม
อยู่ใน อยู่ในสนามอย่างเดียวเลย
เออ สนามมวยมันถูกเชือกกั้นแต่อยู่บ้านเรานั้นไม่มีใครเอาเชือกมากั้นนี่ก็เปลี่ยนแปลงนะครับคือประเด็นสำคัญคือคุณที่เกิดในราศีสิงห์ตอนนี้
ครับ
เหตุผลงี้อ่ะคุณดูนี่แล้วกันในภาพก็มันไม่ชัดเจนเท่านี้ราศีสิงห์อยู่ตรงนี้ เห็นดาวมันมาเล็งๆเห็นไหมมาเล็งแล้วยิงปังอ่าให้กูพังกันทั่วหน้า <laughs> เออมันก็เป็นสภาวะที่เหมือนกับมันมีดาวมาเล็งนะครับเพราะดูจากดวงชะตาคุณที่เกิดในราศีสิงห์อาจารย์ก็เกิดราศีสิงห์อาจารย์เข้าใจ สภาวะตัวนี้มันเหมือนสภาวะจำยอมเนื่องจากดาวหลายตัวเล็งดาวหลายดวงเล็งมันจึงมีสภาวะที่เหมือนเราถูกจับผิดเราถูกกดดันเราถูกเสียดทานแล้วมันเล็งในมุมเล็งและเล็งในมุมมรณะ แล้วดาวประจำตัวคุณกำลังจะโคจรเข้าสู่เรือนมรณะในวันที่สิบสี่มีนามันจึงแปลว่าต้องระวังการป่วยการเจ็บระวังการถูกโกงระวังถูกพวกมิจฉาชีพมาล่อลวงหลอกลวงมันมีการปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกปวดฟันซี่ในสุดเป็นไหมอาจารย์เป็นอยู่เนี่ย จะไปหาหมอก็ไม่มีเวลาเพราะมีภารกิจไปนู่นไปนี่นะมันไม่ลงตัวสักที เราอุตส่าห์อมยาแก้ก็ไม่ได้แปรงฟันหลายรอบแปรงมากฟันก็เป็นแผลเพราะแปรงแยะโอ้ยตัวนี้ละสารพัดสารพันนะมันเป็นสภาพแบบนี้แหละจ้ะมันเป็นสภาพแบบนี้ นะ บอกกล่าวให้รู้ให้เข้าใจ ว่าคนเกิดราศีสิงห์มันมีมันมีดีอยู่อย่างหนึ่งนะ ปลายเดือนมีนาคมดาวเกตเนี่ยนะ ก็จะย้ายมาทับดวงชะตา คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลนำพาเป็นบุญญาเสริมและหนุนดวง เพราะฉะนั้นตอนนี้ดาวเกตท่านก็อยู่ใกล้ๆในราศีกันหลังจากนั้นท่านก็โคจรยกมาทับเพราะฉะนั้นเราก็เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้กับตัวเราเลย คุณที่เกิดในราศีสิงห์ก็สภาพงี้นะเรื่องงานดาวการงานของชาวราศีสิงห์เป็นไงอาจารย์น็อต
สิงห์
กรรมะจรเป็นมรณะใช่ไหม
ครับ
เรียกว่ากรรมะมรณะมาตั้งแต่ปลายมกรา
ครับ
คนเกิดราศีสิงห์มีสิทธิ์ตกงานเปลี่ยนงานย้ายงานและงานต้องเดินทาง งานเยอะชิบหายเลย ฟันธง แล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะแล้วมันจะโดดเด่นมากโดดเด่นมากชัดเจนมากชัดเจนมากเป็นอยู่อย่างนี้ มันจะเป็นอยู่อย่างนี้ประมาณตั้งแต่ตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาถึงสิบแปดพฤษภา
ครับ
จึงลงล็อกลงตัว งานมันเยอะ มันจึงปวดกระบาลแต่ถ้าเกิดเราคิดใหม่มีงานดีกว่าไม่มีงานจะปวดกระบาลไม่เป็นไรอ่านะเป็นอย่างนี้นะเรื่องการเงินดาวการเงินชาวราศีสิงห์เป็นไงกระดุมพระจรเป็น
มรณะ
มรณะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะจ๊ะ ดาวการเงินของชาวราศีสิงห์จรเป็นมรณะจ้า
อืม
หมดตูด <laughs> มีแต่รายจ่ายจริงไหมทีนี้ไอ้ตัวเสริมเนี่ยพูดตรงๆ บางทีมันไม่รู้จะทำอะไรมันมันโดนหลายเรื่องจริงๆนะ น้ำมนต์ก็อาบแล้วนะ ยาก็กินแล้วฝังเข็มก็แล้วฉีดยาเข้าเส้นก็เอาแล้วนะกายภาพก็ทำแล้วมัน คือบางทีเนี่ยนะ มันมันทุกทางนะ บอกตรง สุดท้ายนะเออเรามีของดีนี่หว่า สีผึ้งเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ว่านมงคลร้อยแปดให้คนรักคนหลงนะ มันยังมีน้ำมันช้างตกมันจากสุรินทร์
อ่า
และที่สำคัญสีผึ้งชุดนี้ หลวงพ่อเยื้อนท่านเอาน้ำมันช้างตกมันเป็นช้างพลายใส่ให้บอกหลวงพ่อใส่น้อยๆเพราะกลิ่นมันแรงพลังมันแรง พอเราหันไปทีก็เทหมดขวดเลย ท่านเทน้ำมันช้างตกมันหมดขวดเลยท่านบอก มันจะได้ทะลุทะลวงเหมือนพญาช้างสาร
อ่า
ไม่เอาเสน่ห์อย่างเดียวเอาเป็นพลัง หายป่วยหายเจ็บด้วยโอ้โหนี่เป็นคำประกาศสิทธิ์หลวงพ่อเยื้อน ผมก็เลยเชื่อผมก็เลยเอาฟักสีผึ้งจากสีปากแบบนี้ใช่ไหมอืมจากสีปากนี้ใช่ไหมอืมเป็นทาเลยจ้า ทุกเคราะห์ภัยตามหลวงพ่อเยื้อนว่าเป็นพลังช้างสารนะขับไล่เคราะห์ภัยความปวดออกไปโอ้ดีขึ้นนะไอเสียงดวงรวยไหมเนี่ยมันต้องดูดวงส่วนตัวเพราะมันจะรู้รากพื้นเดิมของชะตาว่าดาวเจ้าเรือนการเงินมันเป็นอะไรไง ใช่ไหมอย่างดาวการเงินอาจารย์เนี่ยเป็นมหาอุดในพื้นชะตาเดิมจึงรู้ว่าวันหนึ่งจะรวยและมีเงินเยอะได้มันต้องดูจากดวงจากการผูกดวงและดูดวงส่วนตัวคุณว่างๆไปหานักพยากรณ์ศิษย์ของอาจารย์ที่เรือนพญาโหราธิบดีวัดเจ้าอามนะหรือติดต่อคณะศิษย์ที่เขารับดูทางระบบออนไลน์ก็ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ปรากฏบนหน้าจอเนี่ยนะเห็นไหม
แอดดูดวงสิบสองครับแอดดูดวงหนึ่งสอง
แล้วก็โหราศิษย์ฟันธงด้วยนะติดต่อไปในบนหน้าจอ
ครับแอดสิโหราขีด เอฟ ที ครับ
แล้วสภาพการเงินของชาวราศีสิงห์เมื่อดูว่าลายแล้วจะดีเมื่อไหร่ดีหลังวันที่สิบสี่
สิบหก
สิบสี่เมษายนไปแล้วตอนที่ดาวประจำตัวโคจรเข้าเรือน ราศีเมษเป็นมหาอุด
เป็น
เมื่อตัวเองดวงดีเดี๋ยวอย่างอื่นมาดีหมดนะไอ้ดาวการเงินมันจะวิปริตอยู่ทั้งมันนะมันก็เป็นธรรมดาได้มาเสียไปได้ได้มาจ่ายไปแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลย ต้องรอตอนนั้นและที่สำคัญคือ ดาวเสาร์เนี่ยท่านจะพ้นจากการเล็งดวงชะตาเนี่ยวันที่สิบเก้าพฤษภาคม รอบที่หนึ่งนะท่านไปท่านกลับนะ ดังนั้นในเดือนพฤษภาคมอาจารย์จึงมีการจัดพิธีเทพบูชาตามหลักเทวตาพลีสองรอบรอบแรกรอบย่อย
ครับ
ไม่มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ใหญ่ นะวันที่ห้าพฤษภาคมใครสนใจเป็นเจ้าภาพเราคิดแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่จัดชุดบูชาเป็นเทพบูชา
ครับ ครับ
พระราหูจะไปที่วัดเจ้าอามก็ได้หรือไม่ไปให้เราเขียนชื่อนามสกุลบนชุดบูชาและอาจารย์จะนำบวงสรวงบูชาสักการะอธิษฐานขอพรให้นะครับ สามรอบ วันที่ห้าพฤษภาส่วนรอบใหญ่เลยเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาจะบูชาส่งรับส่งพระราหูพระเสาร์พระฤหัสบดีเลยนะ มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สลับสับเปลี่ยนทำบุญอย่างยิ่งใหญ่แบบองค์การโบราณครบสูตรเลยเนี่ยเหมือนเดิมเนี่ยเจ้าภาพใหญ่รับร้อยกว่าคนตามที่เคยรับกัน
ครับ
นะปีนี้อาจารย์ทำมหามงคลสุดเลยอธิษฐานกดพิมพ์พระสมเด็จนะเพื่อเป็นมหามงคลให้เจ้าภาพใหญ่นะครับแล้วท่านที่สนใจก็ติดต่อมานะแล้วก็ที่สำคัญคือท่านที่มาไม่ได้ถ้าว่าจุดเทียนชัยเป็นมหามงคลเพื่อจุดเทียนในขันเนี่ยอาจารย์จะกดพิมพ์พระตัดพิมพ์พระผสมมวลสารด้วยตัวเองด้วยความตั้งใจอธิษฐานด้วยฌานเพราะจะเข้าสมาธิในฌานปฐมฌานปฐมฌานเป็นเบื้องต้นเลยแล้วอธิษฐานกดให้ผสมมวลสาร
ครับ
แล้วให้ลูกศิษย์นวดมวลสารแล้วก็กดแล้วตัดทีละองค์ตัดด้วยตัดมือเป็นเป็น
เป็นพิมพ์มือทุกองค์
เออไม่ใช่เป็นเครื่องปั๊มนะไม่ใช่นะ สนใจติดต่อที่รายดี แอท ฟันธง ดอท คอม
ครับ